กินกาแฟเสร็จแล้ว เตรียมพร้อม สิออกไป หลายคนว่าอัน อย่าฉีดอย่าฉีดว่าซั่นบ่ฉีดจังได หลายคนน่ะแม่น้อยว่าแม่น้อยสิไปฉีดวัคซีน เข็มห้ากับเข็มหกพ่อใหญ่เข็มห้าโอ้พ่อใหญ่เข็มหกแม่น้อยเข็มห้าเอ้า อย่าฉีดอันตรายคนไทยฉีดแล้วตายว่าซั่นห่วยบ่ให้ข่อยคิดเด้เมื่อคืนกูก็คิดอยู่เด้ อ่านพ้อคอมเมนต์ห่วยว่า ไปจังไดล่ะบ้านนี้เขาบอกให้ไปฉีดเนาะ สมบัติหลาย มันก็ต้องฉีดตามเขาบอกเขาสิแบ่งเขาสิแบ่งโซนอายุก่อนค่ะพี่น้องเขาสิแบ่งโซนแบบ ห้าสิบขึ้นไป ฉีดก่อน พอหมดซุ่มห้าสิบขึ้นไปแล้วเขาก็สิเอาซุ่มห้าสิบลงมาค่ะ ห้าสิบลงมาถึงสามสิบจึงสี่หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกคนหนุ่ม ก็สิออกได้มันองศามันติดลบพี่น้องจ้า เป็นคนบ่มักใส่ถุงเท้ายาวบัดนี้หาถุงเท้าสั้นค่ะ ถุงเท้าสั้นก็หาคู่บ่พอ และอันเมื่อนั้นแม่น้อยไป แม่น้อยไปอัน อิหยังก็ ไปอันอบรมบัดนี้ก็เลยมายืนท่ารถเมล์ยืนท่ารถเมล์ก็เลยมาพ้อหมู่ หมู่พม่า เป็นอิสลามหรือมุสลิมผ้าโพกหัวเห็นไหม อัน พ้อกันเธอฉันไม่เห็นเธอโดนละได้อันชุติการว่าซั่นฉันฉันกันวนเวียนอยู่แถวในเมืองนี่แหละฉันเคยเห็นเธออยู่แต่ลังเทือกะมันบ่ได้ทักกันฉันเห็นเธออยู่ในเมืองอยู่แต่ว่าแวบๆว่าซั่น เธอได้กลับเมืองไทยบ่ ฉันกลับไปบางสองปีที่แล้วโมพม่าว่าแต่ว่าเป็นพม่าแต่ว่าเว้าไทยได้เป็นพม่าแต่ว่าอัน มีญาติพี่น้องอยู่มินบุรี นางเฮ็ดเฮือนมาอยู่มินบุรีแต่ว่าครอบครัวนางผัดอพยพมาอยู่อัน สวีเดนตอนที่ว่าขอลี้ภัยเนาะ นางเฮ็ดเฮือนไว้อยู่มีนบุรีแบบนี้ นางว่าไม่ไปก็ดีแล้วชุติการว่าซั่น <laughs> ทำไมเหรอฉันไปเมื่อสองปีที่แล้วน่ะเงินแสนไม่อยู่นะไม่ใช่แสนบาทนะแสนสวีเดนก็ไม่อยู่โอ้ยเธอจะไปคิดอะไรฉันไปฉันก็หมดเป็นแสนคือกันก็เลยว่าแสนกับโบอยู่คือกันก็เลยว่าจังซี่ โอ้ย กว่าจะเก็บเงินได้เขาไม่รู้หรอกว่าเรามาอยู่ที่นี่นะเขาคิดแต่ว่าเราอยู่ที่นี่แล้วเรามีตังค์เนาะเพิ่นว่า ใช่ใช่ทุกคนเขาก็คิดอย่างนั้นแหละว่าคนอยู่เมืองนอกต้องมีตังค์ ถ้าไปเมืองไทยก็คือแบบว่าถ้าใครมีญาติพี่น้องเยอะว่าหอดมองว่าญาติพี่น้องเยอะว่า มัวว่าเธอหยุดพูดเธอหยุดพูดฉันปวดหัว ญาติพี่น้องฉันน่ะเยอะมาก ไปก็มีแต่คนว่าเอ่อ มีแต่คนมาเล่าปัญหาให้ฟังอันนู้นอันนี้ ฉันก็ให้ไปคนละเท่านั้นเท่านี้ฉันกลับมาฉันก็แบบว่าจะตายเหมือนกันฉันก็มานั่งเก็บใหม่ เธอก่อนจะไปนะค่าตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่ก็เลยว่าจั่งซี้ค่าตั๋วเครื่องบินมันก็บ่ถือถือก็เลยบอก ใส่ค่าของฝากของหยังอีกนู่นนี่นั่น ใช่ใช่ขนาดของฝากฉันทยอยซื้อนะเออฉันก็คือกันของฝากฉันก็ทยอยซื้อแต่ว่าญาติพี่น้องฉันหลายอยู่แต่ว่าญาติพี่น้องฉันบ่ได้ขอเงินฉันดอก แต่อันฉัน ก็ไปตะเวนนู่นตะเวนนี่ ขาดเหลืออิหยังฉันก็ซื้อให้ลูกก็เลยว่าจั่งซี้ ถ้าเราจะกลับไทยแต่ละทีนี่ เราต้องเก็บเงินนานนะกว่าจะได้นางว่า ก็เลยว่าก็ใช่ไง จะทำยังไงล่ะเพราะในเมื่อเราก็ต้องกลับเพราะว่าญาติพี่น้องเราอยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอเธอสร้างบ้านไว้นั่น ฉันกำลังคิดกับแฟนฉันอยู่ว่าจะไม่กลับ อันคือว่าสิถามขายบ้านให้ญาติพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของลูกเต้าก็อยู่นี่แล้วจังซี่นะมีงานมีการเฮ็ดอยู่นี่แล้วลูกก็ใหญ่ต่อไปลูกก็มีครอบครัวอยู่นี่นางว่า เดี๋ยวนางก็เฒ่านางก็ต้องเกษียณอยู่นี่บ้านก็บ่มีคนดูแล ก็ให้ญาติมาอยู่ไปเบิ่งบ้านแล้วมันโทรม ก็เลยว่าสิถามขายบ้านให้ญาติบัดนี้ก็เวลาคือฮอดอีหลีก็สิไปเยี่ยมแป๊บๆแล้วก็กลับจังซี่นะ แม่น้อยก็เลยว่าเอออย่างนั้นก็ดีนะอย่างนั้นก็ได้อยู่ก็เลยว่าจังซี่เพิ่นเลยว่าเนาะชุติการเธอว่าเหมือนฉันไหมเออฉันก็ว่าเหมือนเธอนั่นแหละทำแบบนั้นแหละดีที่สุด <laughs> แม่น้อยก็เลยสิว่า แม่น้อยสิว่าฟังว่าแม่น้อยเอาบีบีมานี่นะเบิดแสนบาทแต่คันแม่น้อยไปเมืองไทยแม่น้อยเบิดเป็นแสนโคนเด้แสนโคนบ่อยู่ได้พี่น้องแสนกว่าพร้อมถ้าแสนกว่าคิดเป็นเงินไทยก็สามแสนกว่า อย่าลืมว่าแม่น้อยไปนะค่าเครื่องบินค่ากินค่าอยู่ค่ากินค่าเที่ยวเฮาไปเฮาก็บ่เสียดายเงินนี้เฮาอยากไปเฮาไปเฮาสิไปนั่งแต่เฮือนอย่างเดียวก็แม่นอยู่คันผู้ใดว่าโอ๊ยมีเงินแค่แสนเดียวก็เมื่อเมืองไทยได้แสนบาทอย่ามาว่าเด้อ เมื่อได้อยู่แต่ว่าเจ้าก็สิเมื่อแบบ เมื่อไปอยู่เฮือนแล้วก็ก็ก็แก๊กๆแถวเฮือนก็หมดคือเก่าก็หมดหลักแสนบาทคือเก่าแต่ว่าเจ้าอย่าลืมว่าอั่นเฮาไปนานๆเฮาไปเฮาก็อยากไปเที่ยวหันเฮาก็อยากไปกินนี่บัดนี้แม่น้อยไปแม่น้อยก็อยากซื้อของให้ลูกลูกขาดเขินอีหยังก็ซื้อให้ ลูกจำเป็นนั่นจำเป็นนี่เนาะ มันก็เบิดหลายเด้ ให้ลูกมากก็เฮาไปนั่นให้ลูกมาน่ะดีกว่าคันเว้าถึง แต่ว่าความรู้สึกและการได้สัมผัสน่ะมันก็ต่างกันลูกมาเฮาก็ได้เห็นแต่ลูกผู้เดียว ถามว่าไปเมืองไทยแม่น้อยก็สิเห็นลูกผู้เดียวคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าอย่างน้อย เฮาไปเมืองไทยเฮาเห็นนั่นเห็นนี่เฮาก็อยากซื้อส่งให้ลูกเฮากินได้เห็นบ่ล่ะ เออแล้วอีกอย่างหนึงแม่น้อยก็ซื้ออพาร์ตเมนต์ก็บ่ทันเห็นอพาร์ตเมนต์จักเทื่อก็อยากไปเข้าเฮือนเข้าซ่านให้มันเป็นขวัญ ขนเฮือนขนซ่านไว้ให้ลูกจังซี่นะซ้ำเฮายังไปได้มาได้และอีกอย่างหนึ่งแม่น้อยก็อยากไปพระธาตุโพนเพราะแม่น้อยขอแล้วแม่น้อยก็บ่อยากผิดสัจจะ บ่ได้บนบ่ได้หยังดอกแต่ขอพรเพิ่นเมื่อมันได้แล้วก็อยากไปกราบไป สักการะเพิ่นเนาะ คนเฮานี่ที่สิกลับเมืองไทยได้ ต้องมีเงินเด้อพี่น้อง หลายคนที่บ่ได้กลับเมืองไทยย้อนหยังภาระจำเป็นมันหลายถามว่ามีเงินกันบ่มันก็มีเงินกันอยู่แต่ว่ามีแบบว่า คันสิไป ไปบ้านก็สิไปจกใจนั่นใจนี่ก็สิกลับมาก็สิ ขาดหน้าขาดหลังแบบว่ามันบ่ มันมัน <coughs> มีพอได้ใส่ได้จ่ายมีพอไว้สำรองแบบ ไว้กันตายหาทางบ้านเดือดร้อนแล้วก็ทางเจ้าของจังซี่ มันก็บ่พอสิได้ไปมันขาดขาดเขินเขิน ถ้าผู้ใดลูกหลายจังซี่ไปจังไดล่ะ สิไปแต่เจ้าของก็บ่ได้บัดนี้ยังแม่ปูแม่ปูนี่คันไปเมืองไทยนี่ก็จ่ายเฉพาะค่าเครื่องสองคนแม่ลูกนี่ก็ตกกลับไป เกือบสองแสนละ ลูกสามคนมันบ่ได้ซื้อตั๋วเด็กน้อยได้บาทมันกลายเป็นว่าต้องซื้อตั๋วผู้ใหญ่ ก็สี่คนล่ะ ตกไปก็แสนกว่าบาทล่ะ ไสล่ะกว่าสิไปก็สิซื้อนั่นซื้อนี่เห็นบ่ล่ะการเดินทาง คันคิดว่าสิเดินทางมันได้เริ่มตั้งแต่บ่ทันได้ก้าวขาพุ่นรายจ่ายน่ะ ของฝากเขาก็อยากซื้อนั่นซื้อนี่ลูกเต้าไปเมืองไทยขาดอันนี้อันนั้นก็ต้องซื้อเห็นบ่ล่ะแล้วไปก็เห็นนั่นเห็นนี่ก็อยากซื้อ มันก็ต้องหมดเงินอีกคือเก่าหลายคนที่บ่ได้ไปเมืองไทยมันก็ด้วยหลายเหตุผลได้พี่น้องบางคนก็มัน มันยากนำตัวเงิน มีกันอยู่เงินนะแต่ว่าบ่ได้มีแบบพอเหลือเฟือสิได้ไป ขนาดไปหน่อยสิไปนี่ไปหน่อยก็ยัง ยังบ่ทันได้พร้อมเรื่องการเงินปานใดได้ แต่ว่าก็ จังใดก็ต้องไปแต่ว่าถึงยังบ่พร้อมก็ก็ไปแต่คิดว่ารอบนี้คือสิบ่เบิดหลายดอกเพราะว่าของใช้ไม้สอย อันหม้องอยู่หม้องเซาก็มีแล้วของใช้ไม้สอยในครัวเรือนก็มีแล้ว อีหยังก็มีครบให้บีบีแล้วคันแม่นไปก็คือสิขาดเหลือก็สิซื้อแต่เครื่องมือทำมาหากินให้ลูก เท่านั้นล่ะ เท่านั้นแล้วมันก็เป็นแสนคือเก่าล่ะเฉพาะว่าเว้าอยู่หั่นน่ะแสนบาทมันก็หมดคือเก่าล่ะของปังปอนน่ะของใช้นั่นก็มีอยู่แต่ว่าของกินของอยู่แม่ก็สิซื้อทยอยส่งให้จังซี่ แต่ว่าคิดว่าคันไปรอบนี้ก็ อาศัยเอื้อยแดกบอกตรงๆก็เอื้อยกินก็เอื้อยเที่ยวค่ะบอกมาเลยกูเงินบ่หลาย เพราะว่า มีน่ะมีบ่ได้ว่าของบ่มีมีค่ะแต่ว่ามีน้อย สาเหตุเพราะว่าตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา ตั้งแต่แม่น้อยกลับมาก็ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเนาะมันก็กลายเป็นโควิดเนาะ จนป่านนี้แม่น้อยก็ยังดูแลบักบีบีอยู่ ถามว่าคือบ่ให้ลูกเฮ็ดงาน เฮ็ดมันก็บ่พอสิคุ้มค่าอีหยังก็ให้มันเรียนไปสักก่อนเจ้าของยังดูแลได้ อยากให้มันได้วิชาชีพก็ซ้ำเจ้าของแบบว่ามันถดถอยลงแล้วเฮาห้าสิบกว่าอัพแล้ว เฮาก็สิบ่มีเหือมีแฮงแล้ว ก็อยากให้เขามีวิชาชีพติดตัวไว้บัดนี้ให้เขาไปสานต่อเอาเฮาให้เขาเต็มที่แล้วจากหันก็ให้เขาดูแลเจ้าของเอาเอง แม่น้อยดูแลผู้เดียว ฟังว่าดูแลผู้เดียวลูกสองคนดูแลน่ะหนัก บีบีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ปังปอนนี่หลังจากมีปัญหากันแม่น้อยก็เดี๋ยวดูแลแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบีบีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากจักปีจะว่า จักปีกับลูกเฮาเฮาก็ต้องดูแล บางคนนี่อยากกลับบ้านสุดๆเลยเห็นหมู่กลับบ้าน มันก็ บอกแล้วจะยังไม่น้อยนี่เห็นหมู่กลับบ้านเห็นหมู่ลงว่าไปแล้วนะ พร้อมบินแล้วนี่ยิ่งเขาถ่ายรูปอยู่ตรงกัน สนามบินนี่โอ้ยใจข่อยแห่งวีแห่งว่อนพี่น้อง ข่อยแห่งอยากไป ข่อยแห่งอิสาเขา อยากไปคัก แม่น้อยยังหูซึกจังสันแล้วคนอื่นที่บ่ได้ไปเลยอย่าลืมว่าคนบ่ได้ไปไปสิบสิบปีก็มีค่ะ บางคนก็ บ่พร้อมเรื่องสุขภาพบ่พร้อมเรื่องการเงินบ่พร้อมแต่การเงินน่ะเป็นหลักอยู่แล้วคือน้องอืม คือจังหมู่พ่อหาแล้วบ้าน โอ๊ย กลับไปนะญาติพี่น้องเยอะเขาไม่รู้หรอกเรามีไม่มีเราจะไปนั่งรอกินเขาเหรอถึงเวลาเขาก็ว่าเอ๊ะกินอันนี้อันนี้เขาเกริ่นขึ้นมาแล้วเราก็ต้องจ่ายแหละ ใช่ไหมชุติการเออก็ใช่แต่ของฉันน่ะคือ ไม่ได้ว่ายอตัวเองหรอกนะแต่ว่าฉันไปฉันไม่เคยเสียเรื่องญาติพี่น้องฝั่งฉันนะก็เลยวางสิมีแต่ฟังฉันนะยันแต่คันฉันไปบ่รอดสังเกตเบิ่งไม่น้อยไปนะไม่น้อย ญาติพี่น้องไม่น้อยไม่น้อยบ่เคยนั่นเด้ ของฝากยังก็บ่ค่อยได้ให้เขาเด้เพิ่งมาให้หลังๆนี่คนละนิดละหน่อย ถึงบอกว่าถ้าบ่พร้อมไปเมืองไทยบ่ได้ ยังไม่น้อยเห็นบ่ทยอยซื้ออันนั้นทยอยซื้ออันนี้ทีละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยเพราะว่าอยากให้หลานหลานเจ้าของนี่เจ้าของมาอยู่เมืองนอกก็บ่เคยให้อิหยังหลานบางชิ้นบางคนก็บ่เคยให้อิหยังหลานเลยแต่ถามว่าหลานเรียกร้องบ่บ่ บ่ได้เรียกร้องและการที่ซื้อให้เขาลำบากเจ้าของบ่บ่ลำบาก พอเฮาเอารายได้ของเฮาแต่ละเดือนน่ะ ที่เฮา เฮาต้องแบ่งรายจ่ายของเฮาในแต่ละเดือนเฮา save รายจ่ายของเฮาแต่ละเดือนเฮาก็เอาส่วนที่เหลือน่ะซื้อของฝากตุนไว้พี่น้องอืม บัดเวลาเฮาสิไปอีหลีเฮาก็ได้ซื้อก่อนใหญ่เทื่อนึงคือการซื้ออาหารไปฝากลูกขนมขนมบัดนี้ แต่ว่าเสื้อผ้าหน้าแพรบ่ได้ซื้อดอกก็มีแต่โตที่มันตกค้างอยู่ สองสาม โตเท่านั้นที่ได้ที่จะเอาไปให้ลูก ปังปอนก็บ่ได้จำเป็นแล้วเพราะเสื้อผ้าแม่ก็สั่งผ่านทางอินเทอร์เน็ตให้แล้ว อืม บางเทื่อนางอยากกินหยังพิเศษนางก็ส่งข้อความหาแม่ แม่ก็ บอกบีบีจัดการให้ทางนั้น เว็บ Shopee ส่วนมากแม่น้อยสิซื้อของทาง Shopee แล้วก็ส่งไปให้ บางเทื่อแม่น้อยก็ F ให้ F แล้วจ่ายเองทางนี้ถ้าเจอ เอฟ ซี เฮาขายจังซี่แม่น้อยก็อุดหนุน F ส่งไปให้กิน แต่บีบีน่ะ เดือนหนึงก็หนักอยู่เพราะว่านางต้องจ่ายค่ารถไปเฮ็ดไปเรียน แต่ว่านางก็ใกล้สิจบแล้วล่ะแต่ว่าการเรียนเล็บเรียนคิ้วนี่เจ้าสิสักแต่ว่าไปเรียนโอ้เรียนตามหลักสูตรให้มันจบบ่แม่นเด้แม่บ่ให้เฮ็ดแบบนั้นเด้ เรียนเรียนให้มันฮู้เรียนให้มันมั่นใจเจ้าของเด้ บ่แม่นว่ามึงเรียนเอาแค่พอผ่านแล้วเวลาไปเฮ็ดงานมึงเจอประสบการณ์จริงหรือว่าอิหยังสิมึงเจอปัญหามันก็สิเฮ็ดบ่ได้เรียนพอลวกๆกันแหมมันก็สิยุ่งยากคันสิเรียนก็ตั้งใจเรียนให้มันจบเรียนให้มันดีนวดน่ะได้อยู่แล้วแล้วก็คิ้วก็คิ้วก็เหลือสอบอีกสองคนแต่เล็บนี่ก็ครูที่สอนน่ะเลยว่าให้เอาคิ้วให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปสอบ ก็ให้เฮ็ดเล็บให้จบหมดทุกคอร์สก่อนแล้วก็ไปสอบแต่ว่าเล็บนี่มันมาเรียนปั้นเรียนวาดเรียนเพ้นเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาแม่น้อยก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกเรียนให้มันฮู้ท่องแท้ให้มั่นใจว่าเจ้าของฮู้ไปเฮ็ดงานหรือว่าไปฝึกงานกับเขาก็พอเฮ็ดได้เฮ็ดหยังเจ้าของก็พอสิได้มีการต่อยอดไปข้างหน้า ช่วงนี้แม่ก็ยังไหวแต่ไหวของแม่นี่ก็สั่นลิกๆแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่อยากไปเร่งมากพอแล้วมึงจบแล้วไปหางานทำจังซี่ก็บ่อยากเฮ็ดจังซี่หั้นนะเว้าแล้วบัดนี้ถึงเวลาแล้วคนก็ยืนท่าแล้วไปแล้วพี่น้อง